สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาเจอกับผมอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาตรวจสอบสิทธิเกษตรกรนะครับที่จะรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยววิธีการตรวจสอบสิทธินี้นะครับเราจะรู้ได้ทันทีว่าเราได้รับเงินไหมหรือว่าเราจะได้รับเงินวันไหนหรือเราจะไม่ได้รับเงินนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตรวจสอบสิทธิเกษตรกรรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรู้เลยว่าจะได้เงินวันไหนตอนนี้นะครับทาง Facebook เศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชนโพสต์ข้อความเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาการเกษตรกรว่าเกษตรกรสามารถเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนผ่านเว็บไซต์ดังนี้นะครับนะฮะสามารถเราเข้าตรวจสอบได้สี่ลิงก์เลยนะครับสี่เว็บไซต์เลยนะครับก็คือ Safe Farmer สอง Safe Farmer สาม Safe Farmer สี่ แล้วก็ Safe Farmer นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับให้ทุกท่านคลิกเข้าไปง่ายๆนะครับเพื่อที่จะสะดวกในการตรวจสอบสิทธิ์นะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับถ้าขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แสดงว่าเป็นฐานข้อมูลเกษตรกรนะครับที่ตรวจสอบกับกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน สามจุดสาม ล้านคนนะครับนะฮะกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินภายในวันที่ สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้สามารถรอการตรวจสอบการโอนเงินกับทางธกสได้ที่เว็บไซต์ www เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม หากไม่มีบัญชีธกสก็ให้แจ้งบัญชีธนาคารอื่นได้เลยนะครับถ้าท่านกรอกหมายเลขบัตรประชาชนลงไปแล้วนะครับสถานะขึ้นบอกว่าได้รับสิทธิ์นะครับแสดงว่าท่านอยู่ในหมวดแรกนะครับก็คือจะได้รับเงินวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นั่นเองนะครับต่อไปกลุ่มที่สองนะครับถ้าขึ้นว่ารอตรวจสอบวันที่เท่านั้นเท่านี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม หรือวันอื่นนะครับแสดงว่าสถานะของเรานะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับกระทรวงการคลังจำนวน สามจุดสี่ ล้านรายนะครับกลุ่มนี้นะครับให้เราเข้ามาเช็คระบบได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับหากผ่านสถานะท่านจะเปลี่ยนบอกว่าได้รับสิทธิ์นะครับเหมือนกลุ่มที่หนึ่งนะฮะและจะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับในกรณีนี้ที่ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับจะแจ้งสถานะให้ด้วยนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็คือถ้าใครขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์เขาจะบอกเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับกลุ่มที่ยังไม่พบรายชื่อของตนเองเลยนะครับแต่ได้ทำการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วนะครับทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับจะมีการทยอยปรับฐานข้อมูลโดยเร็วนะฮะและจะรีบแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการตรวจเช็คสถานะนะครับสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับว่าเราสามารถตรวจเช็คได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับและสามารถรู้ผลได้ทันทีนะครับว่าเราอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กด Subscribe ก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ